ไหลไปยาวๆเลยจ้ะแม่จวดที่สุดปังที่สุดจ้ะโอเคแล้วก็มาพอให้8,000ไปเลยดอกนี้ ก็คือปัง
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีภาระทางด้านการเงินอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ยีใบและไม่ขายยาเสพติด
สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะคะวันนี้เราก็มาจะมากันที่เกมมาจองเว2จ้า เกมเก่าแต่ว่าเก่าเกมเกมเก่าที่แบบว่าเล่นเมื่อไหร่ก็คือโบบาเมื่อนั้นเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่ามีงบน้อยทุนน้อยด้วยมาดูกันนะคะว่าเกมนี้เขาจะเก่าเกมขนาดไหนจ้ะซึ่งจริงๆมันเก่าเกมมากๆเลยนะเล่นเมื่อไหร่คือแบบโอ้โหโบบาขั้นสุดนั่นเริ่มแล้วเริ่มออกรถออกลายแล้วนี่สวยนั่นแหละแม่มันต้องแบบนี้นอนๆไปเลยนะจ๊ะเปิดฉากมา 1,542 บาทเป็นไงโอ้เปิดฉากมานี่ก็ถือว่าปังแล้วนะจ๊ะเราก็เพิ่ม bet แล้วก็จวดกันต่อไปเลยจ้า วิธีการเล่นของเรานี่คือ step เดิม step แบบง่ายๆเลยนะคะคือได้ตังค์เพิ่มเราก็จะเพิ่ม bet แต่ว่าถ้าตังค์ลดเราก็จะลด bet นะจ๊ะแค่นี้เลยนี่ดอกนี้เนาะอีกแล้วจ้าสาว624 บาทเจ๋งเราก็หมุนกันไปยาวๆเลยเจอสาว โอเค นั่นแหละสวยวายต่อไปนั่นเจ๋งอีกหน่อยนึงนั่น เสียดายวายเลยอะมั้งสองตัวไม่ได้ใช้ โอ้โห อันนี้ของจริงของจริงมาแล้วจ้ะแม่12 รอบ 12 ดอกมาดูกันนะคะว่าจะทำกำไรได้เท่าไหร่นะจ๊ะสาวขอแบบปังๆไปเลยอันนี้สวยวายต่อแม่ อีกนิดนึงอีกนิดนึงไหลมาไหลมาไหลมาเลยโอเคมาอ้าวนึกว่าจะไหลต่ออีก9 รอบก็ดอกของเราเจือนมาจวดมาจ้ะแม่อันนี้สวยเลย มาพอให้สวย อีกหน่อยนึงไหม ยาวๆไปจ้านาทีนี้ขอแบบปังๆไปเลย โอเคมันต้องแบบนี้จ้ะมาพอให้สวย216 บาทวายดอกนี้ได้ใช้ไหมได้ใช้สิจ้ะวายอีก3จ้ะ720 บาทแล้วก็หมดเฉยเลยโอ้โหเสียดายนิดหน่อยนะเนี่ยแต่ว่าได้ตังค์เนาะ1,200จ้ะอีก7 รอบ7 ดอกของเราจวดไม่จวดปังไม่ปังได้ไม่ได้ไหลไม่ไหลโอเควายมาแล้วหนึ่ง สุดปังมาพอให้ได้อีกไหมโอเคสวยจวดไปอีกแม่นานโอ้โห720 บาทวายอีก4 1,800ไปจ้านาทีนี้ไหลต่อไหมไม่ไหลต่อไม่เป็นไรดอกนี้ก็คือนอนๆไปเลยจะสาว2,694 บาทอีก6 รอบ 6 ดอกจ้ะ จะได้เท่าไหร่จะได้เท่าไหร่จะปังไม่ปัง โอเคสวยเลย408 บาทมาพอให้เก๋เกิดอีกนิดนึงโอ้โห ต่อเลยต่อเลย โอ้ยได้ไหมเนี่ย โอเคอันนี้สวย อีก2รอบเท่านั้นจะสาว จุดมาเลยจุดมาเลยอีกนิดนึงมาพอให้156มันต้องได้มันต้องโดนแบบนี้มาเรียบร้อยสวยสวยเลยนาทีนี้ดอกนี้ ไหลไม่หยุดฉุดไม่อยู่อีกไหมโอเค ดอกนี้ก็ขึ้นเนินนอไปเลยจ้ะแม่ 1,434 บาทเนี่ยจ้ะอีก2รอบ2ดอกของเราสู้เขาสู้เขาจุดป่ะจุดป่ะ โอ้โห โอเค หมดเรียบร้อยแล้วจ้านั่นออกไปเลยนะคะ 6,105 บาทก็คือเจ๋งก็คือปังเลยอะเนาะตังตอนนี้อยู่ที่ 8,600 แล้วนะคะแต่ว่าเรายังไม่จบเกมเท่านี้นะคะเพิ่มเบ็ดแล้วไปต่อเลยจ้ะถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจอยากจะลองเล่นก็คือตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยมีสูตรมีเทคนิคมีวิธีการเล่นอะไรต่างๆนานาก็คือใส่ไปได้เลยจ้ะไม่ต้องยั้งเล่นยังไงก็ได้ให้มันได้กำไรก็เป็นพอแล้วจ้ะสาวแต่ว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะแนะนำสูตรเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆนานาให้เราลองเล่นตามคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะสาวและตอนนี้เราเข้าสกเทออีกแล้วจ้ะแม่โอ้โห มาดูกันรอบนี้เราจะทำกำไรได้เท่าไหร่นะจ๊ะถ้าหากว่ามันได้เยอะมันปังเราก็จะได้จบเกมกันไปเลยนะจ๊ะสาวโอเคสวย นั่นแหละ ไหลกันไปเลยจ้ะแม่มาบยังไม่ได้ยังไม่โดนโอ้โหอันนี้สวยเลยวายต่อวายต่อเลย1,200ไปจ้ะแล้วก็มาพอให้อันนี้สวย660เสียดายอ่ะน่าจะไหลต่อไปยาวๆเนาะมา อีก6รอบ6ดอกของเรานะจ๊ะ จวดไปจวดไป ไหลไปแบบปังๆโอเคอันนี้สวยโอเค อีกแม่อีก แล้วก็มาพอให้สวย มันต้องแบบนี้ อีก3รอบ3ดอกเท่านั้นจะสาว จวดไปยาวไปโอเคสวย มาเรียบร้อยสวยเลยอีกนิดนึง อีก2รอบ2ดอกเท่านั้นนะอีก2รอบ2ดอกเท่านั้นโอเค ไหลไปยาวๆเลยจ้ะแม่จวนให้สุดปังให้สุดจ้ะโอเค แล้วก็มาพอให้8,000ไปเลยดอกนี้ ก็คือปังๆไปเลยจ้ะแม่ 8,670 บาทนะจ๊ะอีก2รอบ2ดอกของเราจะได้ตังค์เพิ่มหรือเปล่าเอ่ยต้องได้เด้อต้องได้เด้อต้องไหลไปยาวๆเลยจ้า โอ้โหได้แล้วได้แล้วมันต้องแบบนี้ หมดเฉยเลยนอนหนอกไปเลยจ้ะแม่ 11,055 บาท คือคุ้มคือดีเลยจ้ะ โอ้โห ตังรวมๆนี้แบบไม่ต้องสืบเลยจ้ะอยู่ที่ 19,000 ไปแล้วเนาะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจอยากจะลองเล่นอย่าลืมนะคะ ตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย งบน้อยทุนน้อยก็คือเล่นได้นะจ๊ะสาวลองมาเล่นกันดูได้เนาะวันนี้เราขอ say goodbye กันก่อนนะจ๊ะไม่เล่นกันต่อละจ้า ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเขากันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย